ก็ สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ หลิวนะครับ งาน Handmade วันนี้ ทำแล้วเพิ่ง จะมาลอง test นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ นี่นะครับ ก็นี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ข้อสีนะครับ body ห้ามิล นะครับ ความยาว body ก็ ตัวทุ่น ห้า เซนนะครับ โคนยี่สิบเซนนะครับ วันนี้ก็จะมา test หมายที่ อำเภอสองพี่น้องนะครับ หมายนี้ก็จะเราเลือกหมายนี้นะครับ ข้าง ตรงนี้นะครับ เราเลือกหมายไว้แล้ว ครับ ตรง พุ่มไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลอง เดี๋ยวทุ่นมา test นะครับ นี่นะครับ ทุ่นลายไฟนะครับ balance แตะนะครับ หนึ่งตะขอ นะครับ ตอนนี้ระดับน้ำก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งเมตร ระดับน้ำอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับทุ่นก็กินตะกั่ว นิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็
นะครับมาแล้วครับ
ตะขอเดียวนะครับ เดี๋ยวยังไงลองเทสกันดู มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับผม มาแล้วครับ ตัวแรกครับผม โอ้โห สวยงามสวยงาม อ่ะรอดูต่อครับผม
หวานนี่นะ นี่
ไม่แล้วครับ นี่ครับผม มันหมานครับมันหมานมันหมานนี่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 โอ้โห เทสทุ่นใหม่ครับมันหมานมันหมาน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มันหมานครับมันหมาน นี่ครับผม โอ้โหคู่กับทุ่นหมานเลย นี่ครับ
ถ่ายเข้าไปเฮ้า
นี่ครับผม วันนี้ครับมา test ทุ่นชิงหลิวนะครับงาน handmade วันนี้ โอ้โหดีครับผม นี่ครับไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับดู ดูเอาเองครับผมนี่ครับ test ทุ่นนะครับวันนี้ test ทุ่น นี่ครับผม นี่ครับสองกระชังนะครับผม โอ้ ดูครับผมนี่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 โอเคโอเค
ขอถ่ายทุ่นหน่อยถ่ายทุ่นหน่อย
นี่ครับผมอ่าดูครับผม